สวัสดีค่ะผู้ฟังนะคะ กลับมาพบกับ I Want to be Podcast ค่ะ กับ Saowaluk เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเป็นช่วงใหม่ของทางรายการเนาะ ซึ่งนะคะเป็นเรื่องว่า A Book Review นั่นเองนะคะ เป็นการเอารีวิวหนังสือนะ ซึ่งตัวผู้จัดเองนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เรียกว่าพบเรื่องราวมหัศจรรย์จากการอ่านหนังสือเนาะ ซึ่งแต่ก่อนจริงๆไม่ได้เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือขนาดนี้นะคะ เพราะหลังๆนะมีนิสัยที่เขาเรียกว่าชอบไปหมกตัวในห้องสมุดอะไรนะคะ แล้วก็กลายเป็นนิสัยรักการอ่านโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แล้วทีเนี้ยเอ่อเป็นคนเขาเรียกว่ามีงานอดิเรกคือสะสมหนังสือนั่นเองนะคะ แล้วก็พบกับความมหัศจรรย์ในการอ่านหนังสือมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเนาะ การพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่าการเอามาแดปใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความสัมพันธ์ต่างๆนั่นเองนะคะ สามารถเขาเรียกว่า ช่วยคุณนะคะ ได้ในทุกสารบบชีวิตของคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะแก้เรื่องไหนนะคะ มันเหมือนเป็นตำราที่คอยชี้แนะในเรื่องนั้นๆเนาะ เพราะว่าเขามีการพูดเช่นกันนะคะ ว่าในการที่ กว่าจะเขียนหนังสือเล่มนึงอ่ะ เขาต้องใช้ประสบการณ์ในชีวิตประมาณนึงนะคะ เพื่อออกมาแบบถ่ายทอดการเขียนหนังสือนะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆนะ ที่มาแชร์ให้ เอ่อ สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอ่านหนังสืออะค่ะ ได้รับอะไรดีๆกลับไปแน่นอนนะคะ บางทีผู้จัดก็เป็นนะคะ ที่อ่านหนึ่งเล่มนะคะ อาจจะได้ หนึ่งถึงสอง ข้อคิดเนาะ บางเล่มอาจจะได้ สองสาม ข้อคิด พอประกอบประกอบเป็นรูปภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามอตโต้หรือว่าคติประจำใจที่ เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกว่า อ้าว ทำไมคุณรู้เรื่องนี้ หรือว่าทำไม อ๋อ ความคิดหรือน่าสนใจในหลายๆเรื่องนะคะ ก็วันนี้ค่ะ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องหนังสือนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ค่ะ ที่เกิดขึ้นเมื่อฉันตื่นก่อนโลกนั่นเองนะคะ เป็นของคิมยูจินนะคะ ที่จากยูทูบเบอร์ดังของเกาหลีเลยนะคะ ที่มียอดวิวกว่า หนึ่งล้านวิวเลยค่ะ ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เกี่ยวกับอะไรเนาะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ตามหนังสือเลยว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อฉันตื่นก่อนโลกคืออะไรก็ หมายถึงว่าฉันตื่นเร็วนะคะ แล้วก็ลุกมาทำอะไรต่างๆ สามสี่ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยนะคะ คุณคิมยูจินเขาก็มีการมาพูดถึงใน เอ่อ ในหนังสือเล่มนี้นะคะว่าการที่เขานั้นได้ตื่นเช้าในแต่ละวันอะไรเงี้ย เขาได้รับอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า เธอก็บอกเองที่สุดว่าเช้ามืดเนี่ยเป็นเวลาที่ฉันนะคะ สามารถเป็นผู้นำได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าส่วนนั้นนะ ฉันก็ปล่อยไปตามโชคชะตานั่นเองนะคะ คิมยูจินกล่าวเช่นนี้นะคะ เพราะว่าเธอบอกว่าเวลาที่เธอตื่นเช้านะ เธอสามารถที่จะ make decision ได้ค่ะว่าเธออยากทำอะไร เธออยาก เป็นคนแบบไหน และเธออยากแบบเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ คิมยูจินนะคะก็ได้กล่าวไว้เช่นนั้นค่ะ ก็หลายคนนะคะก็มีการตั้งคำถามนะเขาบอกว่าไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะอิสระได้เท่าเช้ามืดแล้วนะคะเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะความเงียบสงบนะคะช่วยสร้างพลังนะ จดจ่อกับตัวเองเป็นอย่างดีเลยอะค่ะทุกคนแล้วเขาบอกว่าเหนื่อยที่จะเรียกว่าไล่ล่าไล่ล่านะตามความเร็วของสังคมในตอนกลางวันนะคะเพราะว่าเราก็อาจจะหมดแรงนะแล้วก็ไปกับการพักฟื้นในช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะแสดงว่าตอนเช้ามืดก็คือเรียกว่าการทบทวนและการสร้างสรรค์อะไรดีๆให้ตนเองนั่นเองนะคะเธอกล่าวไว้เช่นนี้นะคะเพราะว่าเธอนั้นพบกับความมหัศจรรย์ของการตื่นเช้านั่นเองว่า เธอเผชิญกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะเรียกว่าอาการหมดไฟนะคะหรือว่าภาวะเบิร์นเอาท์ค่ะหลายคนเคยเป็นไหมคะการทำงานรู้สึกว่ามันเป็นรูทีนเหลือเกินเนี่ยกับการที่ฉันต้องตื่นในแต่ละวันนะคะแล้วก็ ตื่นขึ้นมาทำงานอีกแล้วตื่นขึ้นมาทำงานอีกแล้วแล้วคุณไม่ไม่รู้สึกถึงการเบรกนะคะหรือว่าการพักผ่อน นะแล้วพอพอกลางคืนเราก็อยากนอนแล้วอะเราเพลียนะคะจากการทำงานแล้วเนาะพอกลางคืนเราก็อยากจะทำเรียกว่าเล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยมันไม่อยากทำพัฒนาตัวเองอะไรบางคนบอกว่าเอาเวลาแบบไปพัฒนาตัวเองสิ่งนี้เนี่ยบางทีอาจหลายคนอาจจะเหนื่อยจากการทำงานนะคะซึ่งผู้จัดก็เป็นเช่นกันนะคะบางทีเนาะถ้าแบบเหนื่อยมากๆอะไม่อยากทำเลยเลยทุกคนอยากอยู่เฉยๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าประมาณว่าอยากอยู่เฉยๆอยากพักผ่อนนะอยากไม่ทำอะไรอยากกินอาหารอร่อยๆนะคะอยากดูคลิปตลกๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็เลยเป็นเช้ามืดเนี่ยแหละในการที่คุณนะสามารถที่จะทบทวนนะคะและก็สร้างสรรค์อะไรดีๆเนาะ เธอพ้นพบเลยว่า อาการหมดไฟจากการทำงานนะคะหลายๆอย่างเนี่ย คือสามารถปรับได้ค่ะอ๋อหลายคนฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นไปได้เหรอก็จริงนั่นเองนะคะเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะเธอตื่นตีสี่ครึ่งค่ะโดยบังเอิญนั่นเองนะแล้วก็ เธอไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยทุกคนทุกคือเธอแค่มาทำกิจกรรมนะคะเล็กๆน้อยๆของเธอเท่านั้นนะคะแต่ว่ากลับพลิกชีวิตแบบอย่างมหัศจรรย์เลยนะคะเพราะว่ารู้อะไรไหมคะ ทำให้ตกตะกอนได้หลายๆอย่างค่ะแล้วก็ในวันถัดๆมานะคะเพราะว่า คือการเรียนรู้สิ่งที่สนใจนะในสิ่งที่กลางวันที่เธอไม่ได้สนใจมาด้วยซ้ำเธอได้พบนะคะเส้นทางใหม่ๆมากมายนะคะเธอได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้นะคะลง YouTube ด้วย ซึ่งอาจจะสร้าง inspiration ให้กับหลายๆคนเลยค่ะที่ สนใจที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เขาพูดถึงในช่วงท้ายของเล่มนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องแบบ planner นะคะที่ เป็นส่วนผสมระหว่างงานของงานที่ต้องทำแล้วก็งานที่ชอบอะไรเงี้ยอย่างลงตัวนะเพียงแค่ตื่นแค่เช้ามืดนะคะ เธอบอกนะว่าได้ตื่นจากพื้นที่ที่คุ้นเคยนะคะ แล้ววิ่งตรงไปข้างหน้าค่ะ แล้วคุณจะรู้จักสิ่งที่ตัวเองที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ และอยากจะลองทำอะไรสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ เพื่อก้าวสู่สำเร็จอีกขั้นนะคะ บางทีบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าคน คุณอาจจะแบบเก่งภาษาญี่ปุ่นได้อีก คุณอาจจะ อืม อาจจะประดิษฐ์ตัวนี้ได้อีกนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีความเป็นศิลปินในตัวเอง มีการร้องเล่นเต้นดนตรีอะไรก็ได้นะคะ ที่เราแบบอาจจะคิดว่าเราไม่ทำไม่ได้นะ หรือว่าเราอาจจะแบบไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นเนาะ เพราะว่าการ explore อะไรใหม่ๆด้วยตัวเองนะ เป็นการเสริมสร้างเส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิตเช่นกันนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ผู้จัดก็เหมือนกันนะ เป็นคน เอ่อ จริงๆแล้วค่ะ เป็นคนชอบ เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีการ explore อะไรใหม่ๆด้วยตัวเองนะคะ คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองอ่ะจากแต่ก่อนนะคะ เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาหลายปีที่ผ่านมานะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ก็เลยผันเพไปเรียนภาษาเกาหลีช่วงนึงนะคะ แล้วก็สามารถอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้ว challenge ตัวเองยังไงรู้ไหมคะ ก็คือไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลี แล้วก็อยากใช้ภาษาเกาหลีในการสั่งอาหารออเดอร์นะคะ แล้วก็อ่านภาษาเกาหลีได้ ซึ่งโอเค เราก็ happy แล้วนะ ณ จุดๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เราอยาก explore อะไรใหม่ๆ ก็คือภาษาญี่ปุ่นเองนะคะ ก็ผู้จัดก็ให้เวลา take time กับมัน ก็เราสามารถที่จะอ่านศัพท์บางศัพท์หรือตัวอักษรบางศัพท์ในของญี่ปุ่นได้ นี่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องการว่า explore อะไรใหม่ๆนะ รู้สึกว่าชีวิต เออ ฉันทำอะไร new challenge ได้ใหม่นะคะ ก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มความน่าตื่นเต้นในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เรียกว่าต้อง challenge ตัวเองนะคะ หรือว่าการค้นหาตัวเองนะคะ เพื่อหาเส้นทางใหม่ๆนะคะ คือบางคนนะคะ คิมยูจินนะ เขาก็กล่าวของเขาเองนะคะ ว่า เอ่อ เธอเป็นโรคทางใจโดยที่มันไม่มีอะไรที่มันฟ้องอะ บางทีร่างกายเราคิดว่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ร่างกายของเรานะคะ อ๋อ ก็แค่ใช้ชีวิตไปธรรมดาธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไรมากมายหรอก แต่ว่าเธอนะคะ กลับพบกับ คือระเบิดโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เธอถูกจำกัดนะ ในการที่เรียกว่ามาทำงานที่บริษัทนะคะ มีความเครียดความกดดันนะ แต่ละวันแบบ แต่ละคนนะพบเจอในการทำงาน ซึ่งมันแตกต่างกันไปอย่างแน่นอนนะคะ เธอเขาเรียกว่ากลับบ้าน มาบริษัท กลับบ้านกินข้าวมาบริษัทนะคะ วนลูปไปเช่นนี้นะคะ โดยที่เธอไม่รู้ตัวเนาะ แล้วเธอก็เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นโรคทางใจที่จู่โจมโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าบางทีอะเธอก็พยายามที่จะไประบายกับเพื่อนนะคะ เพื่อนๆของเธอนะคะ ที่เป็นทนายด้วยกันนะ หรือว่ารุ่นพี่ในทำงานเนี่ย คำตอบก็บอกว่าทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ งานที่เราทำก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ทนายคิม ทำงานแบบนี้ไม่ควรทำอย่างนี้นะที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอก็ระเบิดออกมาเลยค่ะ กลายเป็นแบบทุกคนแบบ โอ เอ็ม จี นะคะ ว่าเธอเป็นไรนะคะ เรียกว่าโรคทางใจที่มันอยู่ลึกๆในตัวของเธออะค่ะ ที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วทีนี้เธอก็โดนหัวหน้าเรียกเข้าไปคุยว่าไม่ควรทำแบบนี้นะคะ แล้วเธอก็รู้สึกว่าเสียใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ รู้สึกว่า อย่าละ เดี๋ยวฉันจะลาออกนะในสองสัปดาห์นี้แหละ นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ แล้วก็เธอก็ชอบนอนนะ จริงๆเธอก็เป็นคนเหนื่อยคนหนึ่งนะคะ เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าการตื่นเช้ามันยากนะคะ พลังงานก็หายไปเนาะ อยากชาร์จพลังเท่าที่ได้เลยทุกคน แต่ว่าชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอค่ะ ชาร์จเท่าไหร่หรือว่าต้องลาพักร้อนหรือไม่นะคะ ก็ ไม่ได้อะไรนะ สุดท้ายแล้วเป็นความบังเอิญค่ะ ที่เธอลุกขึ้นมานะคะ อยู่ที่ประมาณตีสี่ครึ่ง โดยบังเอิญนะ ตีสี่นะ ตีสี่ธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่ตีสี่ครึ่งนะคะ แล้วเธอก็รู้สึกพบกับอะไรบางอย่าง เธอบอกเธอไม่ได้ทำอะไรแบบ ที่วิเศษอะไรมากเลยนะ แค่ แค่ แค่รู้สึกว่าการ take a break กับตัวเองนะคะ หรือว่าการ remind ตัวเองว่า เออ ทำอะไรไปบ้าง นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นน่ะ ทบทวนตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็กินชาธรรมดาธรรมดานะคะ เรียกว่าเธอได้สัมผัสกับความสงบเป็นครั้งแรกนะคะ เรียกว่ามันเงียบมากเลยอะ เงียบจนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ เรียกว่า อ่า นานๆตื่นเช้าสักทีจัดของสักหน่อยนู่นนี่นั่นนะคะ เธอบอกว่า ลุกยากก็ ห้า สี่ สาม อัพเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเลยนะ พอ เขาเรียกว่าทบทวนกับตัวเองมาก รู้สึกกับตัวเองมากขึ้นนะคะ รู้สึกดีเลยค่ะทีนี้ อ่ะ ฉันมีเวลาให้กับตัวเองละ พอตื่นเช้านะคะ เธอ คือจัดระเบียบความคิดมาประมาณนึงแล้วเนาะ แล้วก็ ทีเนี้ยก็ไปออฟฟิศนะคะ เธอ โอเค ฉันให้เวลากับตัวเองละ พอตื่นเช้ามารู้สึกว่า โอเค วันนี้สู้ๆนะ บอกกับตัวเองมีเวลาให้กับตัวเองพัฒนาตัวเองเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เธอรีบทักทายกับทุกๆคนเลยนะคะ ว่า อ๋อ สวัสดีค่ะ คิมยูจินนะคะ ช่วยลืมฉันด้วยนะ คนเมื่อวานที่อารมณ์ร้อนน่ะ วันนี้ฉันตั้งใจแล้วเกิดใหม่ ตั้งใจทำงานกว่าเดิมอีกค่ะ เอาทุกคนพบกับความแบบแปลกใจนะคะ ปฏิกิริยาที่ไม่เกิดขึ้นนะ แต่เธอนะคะ กลับอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งปณิธานว่าฉันตื่นทุกวันเลย ฉันจะตื่นทุกวัน นะคะ ตื่นมาทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วเธอก็เริ่มตื่นทุกวันแบบนี้เลยค่ะ ห้า สี่ สาม อัพขึ้นมานะคะ เธอเริ่มมีการอ่านหนังสือนะคะ เรื่อยๆนะคะ พัฒนาตัวเองบ้าง เอ่อ กฎหมายบ้างนะคะ เพราะเธอเป็นนักกฎหมายด้วยนะคะ เอ่อ ทบทวนการทำงานของเธอต่างๆนะคะ เรียกว่าหยุดไม่หยุดเรียนรู้ใดๆ แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แม้ว่าเธอบอกว่างานเธอจะมั่นคงนะ แต่เธอก็ไม่ควรขี้เกียจนะ แล้วก็อาศัยช่วงนี้แหละมาพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ คดี เอ่อ ทางกฎหมายนะคะ ทางสหรัฐเนี่ยมีคดีอะไรที่คล้ายกันไหม เธอก็เอามาวิเคราะห์นะคะ กฎหมายต่างๆ กฎหมายของเกาหลีใต้ กฎหมายสหรัฐต่างๆ นู่นนี่นะคะ หนังสือจิตวิทยาต่างๆ หรือการเตรียมตัวสอบใบรับรองการนวดหัวใจผายปอดกู้ชีพนะคะ หรือว่า ซี พี อาร์ หรือใบเซอร์ต่างๆ ที่เธอรู้สึกว่าใช้เวลาช่วงนี้ในการศึกษาอย่างลึกซึ้งเนาะ เธอบอกว่าแล้วก็ตัดสินใจนะคะ เรียนปริญญาโทอีกใบเลยนะคะ ในเกาหลี เพราะอยากเข้าใจข้อมูลที่เรียนมาอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ โอ้โห ปรากฏการณ์ของการตื่นเช้าของเธอนะคะ แล้วก็เธอก็รู้สึกว่าอยากทำ YouTube นะคะ ก็เลยเรียนเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยตีสี่นะคะ เธอลุกมาเลยค่ะ เรียนตัดต่อคลิปวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ขยายขอบเขตมาทำ Photoshop เทคนิคการถ่ายภาพนะคะ ต่างๆนะ แล้วก็เป็นการยูทูบเบอร์ก็มีการเรียนรู้นะคะ ต่างๆ การตอบโต้การคดีฟ้องร้อง การตอบโต้คอมเมนต์ที่ไม่ดีทางกฎหมายนะคะ เรียกว่าเธอทำเยอะมากๆเลยค่ะ จนเรารู้สึกว่าโห น่าสนใจมากเลยค่ะ ว่าการที่เธอตื่นเช้ามาแค่นี้นะคะ เธอประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อปอโท การทำยูทูบเบอร์ การออกกำลังกายนะคะ หรือว่าการพัฒนาตัวเองต่างๆ ได้ใบเซอร์ต่างๆด้วยนะ ในสาขา เอ่อ วิชาต่างๆนะคะ แล้วก็อารมณ์ดี การไม่เบิร์นเอาท์นะคะ เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ เพราะเราสามารถทบทวน มีเวลาทบทวน มีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่เบิร์นเอาท์ เป็นวิธีที่ทำให้เราอยู่กับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเธอแบบอยากมีการเรียนรู้อะไรที่ explore อะไรใหม่ๆนะคะ ที่เธออยากท้าทายตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ด้วยการที่เธอตื่นเช้าเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ทำอะไรที่ไปพิเศษไปกว่าคนอื่นเลย เธอบอกนั่นเองนะคะ เธอบอกว่าอยากให้ทุกคนนะลองทำสิ่งเหล่านี้ดูนะคะ เพื่อจะที่เขาเรียกว่ามีเวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างที่เราแบบอึ้งอะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะช่วยให้นะคะปลอบประโลมจิตใจนะที่เหนื่อยล้าสะสมนะคะจากวันก่อนๆนะคะทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบนะที่ไม่มีเวลาทำในช่วงกลางวันบางทีคุณอาจจะติดเรื่องงานนะคะเอ่อนู่นนี่นี่นั่นบาบาเราต้องโฟกัสกับงานเนาะแล้วก็ทบทวนเรื่องราวที่ชีวิตที่ผ่านมานะคะตกตะกอนเป็นทางแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมนะแล้วก็วางแผนการทำงานนะคะแล้วก็เรียนอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ